ลักษณะการมีป้ายหรือการทำแผนทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องปรับใหม่ไหมคะ
คือที่กังวลก็คือเรื่องทางหนีไฟเองแหละที่กังวลนะเพราะเรามีเคสที่สมัยก่อนนู่น
ค่ะ
หลายเคสเหมือนกันเรื่องทางหนีไฟซันนิก้าอะไรเงี้ย
ซา นิก้า
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางเขตคงมาดูอีกทีอ่ะช่วยกันไหมพี่ช่วยกันให้มันปลอดภัย
ครับครับครับ
อืม
เพราะว่าผมว่าก็โชคดีเลยที่เกิดกลางวัน
ค่ะ
ถ้าเกิดที่ลูกค้าแน่ๆก็จะวุ่นอีกเพราะโอกาสเกิดก็ได้เพราะไฟช็อตเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับโชคดีโชคดีแล้วก็ผมว่าเอาเป็นบทเรียนทางเขตก็เดี๋ยวต้องไปดูกับทางท่านผอ.นิดนึง
ครับ
ครับ
ว่าจะปรับปรุงยังไง
มันมีพรบชีวอนามัยของ
เพื่อความมั่นใจ
กรมคุ้มครองสวัสดิการแรงงานที่ต้องทำการฝึกอบรมดับเพลิงอพยพหนีไฟให้กับ
ครับ ครับ
ค่ะ
สถานประกอบการอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวท่านพี่โจ้ก็ผู้ว่าเที่ยงคืนผมก็ต้องมาเที่ยวกลางคืนบ้างไม่ใช่ มาดูงานกลางคืน
เรื่องพื้นที่เรื่องแผนผังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าดูลักษณะซอยแคบกว้างหรือเส้นทาง
มาดู ใช่ใช่ได้ได้ ใช่ช่วยกันดูก็พี่โจ้จะมาดูเรื่องเนี้ยผมว่าวันนี้ดีเป็นเหตุที่เกิดก่อนที่ไม่มีคนก็ถือว่าเป็นโชคดีนะที่เหมือนกันให้เราเตรียมการไปก่อนแง่ธุรกิจก็ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ซ่อมไปนะแล้วก็ดูตามแต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายเลยรุนแรง
ก็ประมาณสัก2 ตารางเมตรประมาณนั้น
เสียหายแต่ว่าพูดถึงว่ามุมมองของเรื่องการระบายควันเรื่องทางหนีไฟ อะไรเงี้ยจะออกทางไหนถ้ามีทางหนีไฟสองทางได้ก็ดีอย่างน้อยแล้วให้ป้ายอะไรชัดเจนก็ช่วยปรับปรุงหน่อยผมว่าดีผมว่าอย่างนี้หลักการคือนักท่องเที่ยวเขาจะมั่นใจเนี่ยนักท่องเที่ยวสมัยนี้ก็ฉลาดนะพี่
ครับครับ
คือเขาจะดูข้อมูลว่าปลอดภัยไหมอะไรเงี้ยนั้นผมว่าถ้าเกิดเรามีความมั่นใจเขาเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะมาเยอะ นั้นก็
แล้วอย่างนักท่องเที่ยวผมเป็นพวกแขกประจำ
ใช่ใช่
จะมีความคุ้นเคยสถานที่มากจะรู้ทางหนีทีไล่หมดครับ
ใช่ใช่ ใช่แต่เราก็ต้องหวังว่าจะมีลูกค้าเพิ่มไง
ครับ
ลูกค้าใหม่มาด้วยนั้นผมว่าก็เรื่องความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง
ครับ
ยิ่งถ้าเกิดความปลอดภัยยิ่งดีผมว่าลูกค้าจะมาเยอะขึ้นถูกไหมคนโอ้ที่นี่แล้วอาจจะต้องมีทำเรตติ้งต่อไป นะพี่โจ้อาจจะต้องมีทำเรตติ้งเรื่องความปลอดภัยของที่เที่ยวทั่วไปเลยเพราะฝรั่งเขาให้ความสนใจเรื่องนี้
ต้องมีมาตรการที่อนุญาตได้อยู่แล้วครับ
นะ
ยังไงบ้างคะหมายถึงเรตติ้งจะเอาเกณฑ์อะไร
อาจารย์
ไม่ก็คือเรื่อง
ยังไงคะ
จะจัดใหม่
เนี่ยเรื่องความปลอดภัยทางหนีไฟ
อ๋อจะทำระบบ
สุขอนามัยใช่เรื่อง
จัดเรตติ้งเลยใช่ไหมอาจารย์
ผมว่าน่าจะมีเพราะว่ามันต้องคือทุกคนเราจะให้มันโปรโมทระดับโลกอ่ะคนก็อยากจะรู้มันปลอดภัยยังไงแค่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีก็คือช่วยกับผู้ประกอบการ
อืม
เรามาช่วยเขาแล้วก็พัฒนายกระดับให้มันมีคุณภาพมีความปลอดภัยสูงขึ้น
อืม
ผมว่าทุกอย่างเป็นบทเรียนไง แล้วก็อย่างเรื่องเนี่ยเรื่องไฟช็อตเรื่องอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องดูว่าจะตรวจระบบไงหรือไฟข้างหน้าใช่ไหมที่โอ้โหสายไฟของนี่ของเราเองอ่ะสายสื่อสารที่อยู่ข้างหน้านะ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นก็เยอะเลย
คือจะ
ทำยังไงเพราะ
มันขึ้นมาจากใต้ดินฮะ
ใช่ใช่ให้มัน
เมื่อวานระบบสโมก
คือส่งไปคือส่งตามบ้านมันต้องจริงๆสายไฟมันอยู่ใต้ดินอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยไอ้ที่ขึ้นตรงเนี้ยคือส่งขึ้น
ใช่ riser ส่งเข้าต่อแยก
ใช่ครับ
ว่าพวกนี้ก็ต้องประเมินความปลอดภัย
อืม
ก็ผมว่าก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวยังมาไม่เยอะ
ค่ะ
จะปรับปรุงอะไรปรับปรุงตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวพอกลับมาสู่ peak normal ปุ๊บเนี่ยจะได้พร้อมดำเนินการ
เมื่อวานเห็นว่า
นะ
คนที่มาเห็นควันเป็นคนแรกเป็น พวกบิ๊กอะไรพวกที่เขาส่งอาหารอะ GrabFood อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่แล้วเรามีตอนนี้เราช่างเราเห็นนะช่างเราเห็นเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งร้านเพิ่งเปิดก็ต้องมีปรับปรุงซ่อมแซมแต่เราจะมีช่างดูแลอยู่ตลอดทั้ง
อ่า
ปิดไปกี่ปีเนี่ย
วัน ปิดไป2 ปีฮะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ก็
ก็ครับผม
อ๋อปิดตาม
โอ้
ช่วงสถานการณ์
โควิด
อ๋อ
เนาะ
ครับโควิด 2
เพราะว่ามันตาม
เพิ่งปลด
ปี
กฎหมายไง
ล็อกเมื่อวันที่1ไหมคะพี่
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ อ่า
มิถุนาอืมค่ะแล้วผู้ว่าคะอย่างนี้จะต้องแบบขยายพื้นที่อื่นด้วยไหมที่เป็นที่ท่องเที่ยวแบบนี้อะไรเงี้ยในเรื่องของการ
ให้ผมว่าจริงแล้วความปลอดภัย
ดูเรื่องระบบ
ความ
ต้องทุกที่แหละ
ป้องกันไฟไหม้
อืม
ต้องมีต้องดูก็คือมีมาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไล่ดูตามกฎหมายแหละไม่มีอะไรนะแล้วก็ดูให้ว่าปฏิบัติดีเพิ่นอาจจะปิดไปนานไงหลายที่ต้องดูด้วยว่ามาตรฐานเรื่องที่ดับเพลิงเรื่องความพร้อมการทางหนีไฟป้ายสัญญาอะไรมันครบถ้วนไหม แต่นี่ก็คือการสร้างความมั่นใจเดี๋ยวท่านผู้ว่าเที่ยงคืนผมก็คงไปดูท่านพลตำรวจเอกอดีตนี่นะเพราะท่านก็ เป็นตำรวจก็เข้มอยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์คะเท่าที่ดูมาเข้าตั้งแต่มาตอนแรกดูเรื่องทางโค้งทางเข้าอะไรเงี้ยมันยังโอเคอยู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคงไปดูทีอ่ะคงใช้ความรู้สึกไม่ได้แต่หลักคือว่าต้องมีทางหนีไฟที่สองทาง
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดทางหนึ่งปิดก็จะทางหนีทางอื่นได้นั่นคือหลักปกติของทางหนีไฟไงมีป้ายชัดเจนเรื่องวัสดุไวไฟอะไรเงี้ยอาจจะต้องดูว่ามีตรงไหนก็คงมีตามระเบียบปฏิบัติอยู่ไม่ได้ใช้ความรู้สึกนะครับซึ่งผมว่ากฎระเบียบมันมีแล้วเดี๋ยวมาช่วยแล้วก็ดูปรับปรุงให้ตรงตามมาตรฐานแต่ก็ถือว่าดีครับผมว่าเป็นจุดที่เหมือนกับว่าทำให้เราต้องกระตุ้นอ่ะแล้วเราก็ต้องไปตรวจสอบเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่มีนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะก็การปรับปรุงอะไรยังพอทำได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่พอนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วเนี่ยธุรกิจเป็นเงินเป็นทองละเขาก็จะหยุดหยันยากช่วงนี้ก็ต้องผมมาเร่งนะพี่เจ้าช่วงนี้ผมว่าต้องรีบตรวจพวกนี้